เนาะหน้าบูดบูดเข่งเข่งหน้าแรงๆ
<laughs>
เอาจังหน้าช่วยชดใช้เขามากันตัว
ยังไงใจสั่น มันก็
จ้า
เนาะ
จั่งเฮ็ด
ให้มีอารมณ์ดีใช่ไหมลูกอืมฮะพออวยพรให้ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีมันสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลมาขอให้ทองไหลมานะลูกนะ
จ้า ไปถาม
แต่มาอย่าง
สาธุ
ครับมาเบิ่งอาหารแลงปู่นะครับเนาะโอ้มีหลายอย่างเลยครับผม มีปลาข่อใหญ่ด้วย มีไก่นึ่งพร้อมพี่น้อง กับลาบลาบเป็ดก็มีครับ โอ้หลายอย่างนะครับเนาะกับข้าวปู่เทิงเป็กนะครับเนาะมื้อแลงนี้นะครับเนาะสิไปขอปู่มื้อแลง ปู่สิให้ตัวใดพี่น้อง เอฟ ซี รอชมรอฟังจากทางช่องเสี่ยเอกนะครับเนาะ ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจกันและกันนะครับเนาะแสดงภาพช็อตเด็ดๆจากทางช่องเสี่ยเอกนะครับเนาะ ครับนี่ครับขึ้นไปถามปู่นะครับปู่สิว่าจังไดครับผมขอบคุณหลายๆครับผมไปฟังกันครับ
ก็บ่ได้คือว่าล่ะผู้ลางคนมันก็บ่มีโชคทางนี้เนาะ
ครับ
เพิ่นก็เลยอยากเฮ็ดอยากสร้างไปนำเพิ่นก็ว่าผมสิเฮ็ดไปเรื่อยๆเด้อแม่ครูมีน้อยก็ เฮ็ดตามน้อยมีหลายก็สิทำเฮ็ดตามส่วนนั่นล่ะค่ะ
ครับผม
ก็ภาวนาให้เพิ่นครอบครัวเพิ่นอยู่เย็นเป็นสุขเนาะค่ะแล้วก็ให้เพิ่นมีโชคมีลาภนำค่ะ อ่าบัดนี้แม่ครูก็สินิมนต์ปู่แล้วก็ คุณแม่บายศรีเพิ่นก็ส่งตัวแทนมาเนาะค่ะ
ครับผม
ให้นางถุงผ้ามาแทน
ครับ
ครับ
ค่ะเพิ่นก็เฮ็ดดอกไม้มางามบ่คะนี่
โอ้
สวยบ่ค่ะเพิ่งเพิ่งเฮ็ดใหม่ว่าซั่นโอ้
สวยครับสวย
อืม
งามค่ะ
งามครับ งามงามสวยงาม
โอ้
สวยงามมาใส่แจกันนะคะ
เฮ็ดเที่ยแรกเลยบ่ครับนี่
ไอเดีย
ครั้งแรกเด้นี่
อืม
ครับผม
ค่อยเฮ็ดไปนะคะเนี่ย
ครับผมเฮ็ดเที่ยแรกเด้อพี่น้อง
ก็สวยแล้วก็พร้อมทั้งบายศรีเนาะค่ะบายศรีเพิ่นก็เอามาให้ทุกศีลนะคะ
โอ้ครับงามงาม
นี่ล่ะค่ะสวยงามค่ะงามหลายเนาะ
ครับ
ครับ
เนี่ย เฮ็ดได้ดีล่ะ ขนาดหัวแต่เฮ็ดเด้นี่ช่วยเฮ็ดดูเฮ็ดสิงามคัก
ครับ <laughs> ครับ
<laughs>
<laughs> สวยงามมากเขาใส่ไว้ถ้าใส่แก่กันเดี๋ยวจัดดอกไม้มื้อแลง อันนี้ก็บายศรีก็แม่นของเพิ่นเนาะค่ะเพราะว่ารับปากกับปู่ไว้ว่าสิเฮ็ดมาตลอดทุกศีลนะคะ
ครับ
ครับผม
ค่ะแม่ครูก็เลยเอาขึ้นให้ทุกศีลมื้อนี้วันโกนเนาะค่ะมื้อเป็นวันพระ
ครับ
ครับ
ค่ะก็ขอให้เพิ่นโชคดีนะคะให้เพิ่นมีโชคมีหมานร่ำๆรวยๆนั่นล่ะค่ะไปนำกันสาธุให้
สาธุ
สาธุ
โชคๆ
สาธุ
สาธุ
หมานๆ
ครับ
สาธุ
เฮงๆรวยๆงวดนี้ก็ได้
ครับ <chuckles>
<laughs>
เออ
ยายฝากมาถามปู่ที่นี่
ค่ะ เออยายบายศรีก็คือเก่าฝากถามปู่คือเก่าแม่นบ่งวดนี้
จ้า
สิเปลี่ยนแปลงบ่ว่าติรึสิเว้าความเก่า
เออ
สาสาธุสาธุปู่
ว่าจังไรเนาะมึงว่าเป็นกลางคืน
เป็นจั่งใดล่ะปู่
มันเป็นตาราง
ตาลาย <laughs>
โอ้ <laughs>
เป็นตาราง อ้าวนี่มันสะกดจังร่ำอะไรกับพ่อ เป็นตาราง เขารับมาขึ้นอย่างนี้บอกมาเคลียร์เออว่าเป็นจัง เออ นางตาลุงเขาว่าฮะอ๋อฮะอ๋อ บาจังคืนนะอืมว่าว่าไปไปจะฟังดูไหนเนาะอืม
ครับปู่
ผู้บ่เคยได้ยินหัวกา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 ว่าเคยมาหัวแห้ง โอ้ หัวถ่วงหนังเขา พอนางฟังบ่เคยหัวกันกะรอพอฟังหนังนี่ว่าค่ะ แล้วบ่เงินเสียงหนังบ่เงินเสียงบักเสียเออกับอีนังกองก่อหัว ว้าหัวเขาดากขอดเนี่ย เพราะว่าเมื่อจากของจากเมืองนะ ดักหัวเขาดากขอดออกมาดากงอกงอก คือกันล่ะกับอีนังกองก่อ เขาจะของง่าหมด ให้เขาผู้อื่นไปจะอยากหัว คือดากขอดหัวรานเนาะ เออตีผู้อื่นน่ะน่ะ มาทักตีเขากระรอกกระเดือเนาะอีนั่งหลานให้ตีค่ะ ตีว่าเขาหัวราน ป้าเป็นกระรูปดีเนาะว่าค่ะ จักเป็นหยังเราบ่ถือกับคนหัวราน เนาะโอ้ยบ่มันพอนะอีนั่งหลาวะ จับปาก
อันนี้ของนางถุงผ้าค่ะ
เออ อันนี้ของอีนางทุ่งผ่ามาแล้ว มาร่วมถวายอือพอเออสักการะบูชาวันถึงวันพระผู้ขาบระบบึง เฮ็ดบ่ายซื้อมาถวายอือพอคือดอกหมอกดอกไม้จัดมาเรียบร้อยอืมเออมางามใช่ไหม สวยงามอร่ามตา ดูแล้วเย็นตาดูแล้วสบายใจอืมนี่แหละ ผลบุญผลถึงท่านอันนี้ก็ได้คือกันแล้วลูกเด้อ
ค่ะ
ถามว่าอือร่างหลาทุ่งผ่าพอถือมือโฉกบ่มืออื้อพอถือให้ร่างบ้านไปทั้งว่า
อืม
ให้ร่างบ้านอือร่างทุ่งผ่าไปแล้ว ถามว่าหายไปแล้วมันถือบ่พอถือ ถือก็ แปลว่าเอาจังคืออือร่างทุ่งผ่าอืม แม่เมื่อแบบมาหาพอเออจังหวะจังหวะ ฮะ คือว่าเขาอีร่างบ่ายถืออยู่อืม
ค่ะอันนี้ของ นางบายสีค่ะคุณยายบายสี
น่าเห็นบ่ อีร่างบ่ายถือคือมาต่อร้องพอนะอืม
จ้า
พอบ่ถึงว่าจะตายได้พออืมบ่ไม่เงินเถิดน้ำเพิ่มได้ว่าทำเบามากดีๆพอมันแน่นอนบ่ว่าทำอืมนางบ่ายถือว่า เออคู่ขายก็ถูกต้องบ่อือพอว่าทางถึงเนาะอืม เอาก็คืออีนางบ่ายถือ แม่นว่าตู่บ่มากก็ได้ยินเสียงพอคือเก่านะลูกเนาะอืมได้ยินเสียงพอคือเก่าได้ฟังอือพอเว้าก็มีความสุข ได้เฮ็ดได้ถามพาลูกพาเต่าขึ้นไป ก็เป็นบุญบารมีนะลูกเนาะอืมเอาอายุหลายแล้วอีนางบ่ายถือมันเฒ่าค่ะ เฒ่าลูกก็ว่าได้เลย ข้างโก๊ะข้างโกยว่าค่ะอืม พอต่ออายุให้แล้วเป็นนางว่าค่ะอืม อายุเก้าสิบสองปีมันบ่ลูก เอาจังคือเอาจังคือคือต่ออายุ ต่ออายุให้อีว่างบ่ายคือเออให้มือข้างได้คือได้ข้าง ทางพุทธศาสนาคือต่อไปอืม เอาก็คือพ่อคือต่ออายุให้เพื่อเป็นสิริมงคลเนาะเนาะของอีนางบายคือ คือได้จักปีว่าสั่นว่า เอาเก้าคือเก็บอืม
เก้าสิบเจ็ดปีที่ปู่
เอาเก้าคือเก็บปี อืม เก้าเก็บแม่แม่แม่เอาเก้าคือเก็บแล้วลูกเรา
ค่ะ
ให้ต่อได้เก้าคือเก็บข้างล่างมา เกินนี่ได้บ่พอบ่ได้
อืม
เก้าแปดได้บ่พอบ่ได้อืม พอเก้าเก้าได้บ่บ่ได้คือกัน อืม เอาเก้าเก็บแล้วลูกเรา
ค่ะ
เก้าเจ็ดนะปู่เนาะ
เก็บ
หืม
เก็บค่ะ
เจ็ดท้าย
อืม
อันนี้ของพี่สาวที่เป็นปู่เวทค่ะ
อันนี้ของอือร่างหลังนั่นบ่อืม ถวายปู่ท้าวเวสสุวรรณอืมอ้าวอ้าวอ้าวดื้อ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 จะมีโชคนะฝากไปเก้าเกิดเหมือนกันนะลูกนะ
ค่ะ
ฝากไปให้เก้าทึกเกิดอืมแล้วลูกเรา
ค่ะ
จังคือโป๊กเปลืองมือถึงข้างทางทางกับว่าโป๊กเปลืองมือถึงเนาะอืมอ่าไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อจะช่วยนะลูกนะอืมอ่าของใคร
จ้า เอฟ ซี
อันนี้ของอีร่างมาค่ะอืม เป็นหยังมาแหกคอเลยเอาน้ำมากินอืม
อืม น้ำไม่ปูอืม
น้ำค่ะ
อืม เป็นหยังว่าให้ว่าว่า
อืม
อืม
มันคือว่าธรรมะหรือเปล่า
<laughs> ไม่บอก
มันมันเสียบ มันเสียบ
บังคับมาเลย
มันเสียบอำเป็ดพ่อแขกวะเนาะ
จังหวะนี่แหละ คือกระบูนบอก
<laughs>
ปลาค่อใหญ่
จามเป็นยัง จามเป็นคือ
อืม
รอกินน้ำบักผ้าคือคือ
<laughs>
นะ
จ้า
ครับผม
เห็นบ่ เอออันนี้รังราคาขาเลย เขียนร้ายคือร้ายเขียนเรียบร้อยนะลูกเนาะ
ครับผม
จ้า
เออหายมือโชคมือหลับมือโชคมือหมาสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนรำรำเรื่อยๆถูกหวยทุกคนนะลูกนะเจริญเจริญ
สาธุสาธุ
อันนี้ของใคร อันนี้ร่วมบุญมากคือกันอีพอเอ้ยจากคุณมาโบจากกอทาราจากทางอันนี้เขาชวนบุญชวนกุศลนำมาคู่เนาะอืม
ครับผม
เอาหันมือขกมือหลังมือขกมือมา สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเหมือนกันนะลูกนะได้ทุกขู่ทุกคนรำรำเรื่อยๆ
สาธุ
อันนี้เอฟคือของอีรังแตงโมอืมฝากน้ำอีรังแตงโมลูกโตเวอร์เรอแดงจึงครึ่งอืมคือว่าพ่อแขก
<laughs>
เป็นจังไรแขกเอาเอื้อหลังมาให้พ่อกือ
<laughs>
กือแล้วถึงบ่มันแหกคอ
เออ
มันแขกเนาะอืม แล้วให้มือถกมือรักมือถกมือหมายคือกันแล้วลูกแล้วด้วยบุญบารมีคือสะสมสร้างบุญมา ผู้เราเล็กเราหน่อยหาบาททึกบาทไปแล้วลูกแล้วหอยแข็งกันไปให้เจริญเจริญนะ ไอ้เครื่องแขก มีหอยเครื่องแขก
ครับ
เอาไปเก็บไอ้เครื่องแขกไว้แล้ว คักแน่วะ เก็บไปทุกซอกทุกมุมเนาะ
ยิบซี่ยิ้มครับ
เออเบาหามันถือได้อีนั่ง อยากร้อนอยากใจร้อน
ใจลอย
ใจร้อนเราลงไปถึงฝั่งไหน วันนี้จะไปฝั่งไทยหรือจะไปดูที่ฝั่งลาว
อ่า
มามวน เต็มมวนมาเลย
ม่วนอยู่ครับ
อันนี้เอ็กคือร่วมบุญมาทางช่องยืมเรารวย
ครับผม
ผู้ใดบ่ยืมผู้นั้นบ่รวยผู้ใดหน้าบูดผู้นั้นบ่รวยผู้ใดด่าขัวก็บ่รวย เพราะฉะนั้นต้องยิ้มสู้เนาะ
ครับผม
ยิ้มสู้เท่านั้น ถึงจะมีโชคแล้วก็จะมีลาภห้ามหน้าบูดนะอีกนะใจโม่
จ้าปู่
ลูกโตบ่เด้ออยากได้บ่อยากได้โชคบ่
จ้า
ห้ามบูดนะมือแรงยืม
จ้า
ผู้ใดว่านักก็ยืม
จ้า
ยืมไปแล้วเด้อให้รวยรวยและเฮงเฮง
จ้าปู่
สาธุสาธุ
จะไปฝั่งไหนหรือจะไปฝั่งไทย เนาะ ของใครมาดัง
เฮ็ดนี่ลูกจะเอาใจเอกปู่
อันนี้เอฟคืออืมฝากร่วมบุญมาของอือวางกองก่อนเขาเขาว่าเคยบาดข้อแบบเอามางาม มาเห็นงามคือกับของเนาะ
<laughs>
ก็คือบ่งามปังเลย จักเป็นจังไรคู่หมูมือถือมือบ้านเลยอือวางกองก่อน จากอ้วนๆกับบางลงนะ เอวเป็นเอวข้อเป็นข้อนะคือน้อง
ครับ
มาทางผู้งามขึ้น งวดที่มากเลยโอ้ยขั้นใดขายแข็ง งามครับ เออเบิ่งผู้ใดกับบ่คืออีนางกำกอยเขาว่าเบิ่งแล้วสะอาดหูสะอาด มาคักมาแน่เนาะอีพ่อก็ได้ น้องออกหน้าออกตาเนาะ เอฟที่ว่า
เออ
โอ้ ผู้งามคือกันเหมือน ผู้งามคือกันเหมือนกันหลายลูกหลานพอบ่มีคนขี่ได้หรอกอืมเนาะหน้าบูดเข่งๆหน้าแรงๆเอาแต่หน้าสวยสดใสเขามากันตัว
ยังใจสั่น
จ้า
เนาะ
ไปจังเฮ็ด
ให้มีอารมณ์ดีใช่ไหมลูกอืมฮะพออวยพรให้ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีมันสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมานะลูกนะ
จ้า จะไปถามมัน
แตกมาเงาเงา
สาธุ
ยังดู
เออแตกมาเงาเงาแล้วลูกเด้อเฮงเฮงและรวยรวย อ่ะ อ้าวของผู้ใดบ้าง
เบิดละปู่
ของ
มองยัง
ของลูกจ้ะปู่
มีแต่สัญญาใจเจวันน่ะ
ฉันได้ไก่ข้ามบ่ยืมหมูยืมแม่หมูแรงบ่รอดแล้วคือว่าให้ ข้างแน่วะอืม อันนี้ของอีนางกองกอย
จ้าปู่
ฉันได้ไก่
จ้า
ใต้ต้นบักขามอีกแล้วพ่อมึง
หืม
พ่อคือไปบ่ต่างประเทศไปรู้ว่าบ่ไปได้เตรียมตัวแล้วนี่
จ้า
เตรียมตัวแล้วเอาอย่างนี้ จะไปกับใครเนาะ ผู้ใดคือไปน้ำเลยเดี๋ยวพอพิจารณาเขาเด้อ ไปฟังลาวหรือคือไปฟังไทย หรือคือไปต่างประเทศ อืมมันไม่คือได้บอกเสียอีก
ครับปู่
พอไปราดตะเวนแล้ว น้ำมันคือร้ายหลาย อืม อีนั่งมาท่าผ้าหรอก อีนั่งมาท่าผ้าหรอกมึง
น่าชอบมาหรอ
อืมพาพอไปเลาะอืม น้ำมันคืนมาค่ะปลาทุกแพงป่ามันคือชื่อรู้สึกแบบเสียอีก
อืมใช่ปู่
คืนคักร้าย แพงกับแพง ผู้ใดสิไปน้ำต้องออกค่าน้ำมันเด้อมือแรงข้างทางว่าได้ ค่าน้ำมันคืนร้ายแบบเสียอีก อืม ถามว่าจะไปต่างประเทศไหมไป
อืม
แพงเท่าไหร่ก็จะไป ใครจะไปด้วยออกช่วยหน่อยนะ
จ้า
เข้าใจโอเค
จ้า จ้าปู่
มึงจักบ่ออกกูละจักบาท
จักบาทบ่
จ้าบาทจ้าปู่
เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาท
อืม
อืมออกของละเก้าสิบเก้าสิบเออผู้ใดคือไปน้ำเก้าสิบ ถามว่าออกเก้าสิบ มันได้บ่พอออกเก้าสิบมันได้บ่พอได้ ขั้นออกเก้าสิบได้นะลูกเนาะอืม เพราะว่าน้ำมันมันขึ้น มันขึ้นมันไม่ลงนะยืม
ครับผม
น้ำมันขึ้นนะ
น้ำมันขึ้น
เออพ่อต้องเอากับลูกกับหลานคนละเก้าสิบเก้าสิบเก้าคือ
ครับผม
จังถือเติมน้ำมันได้เข้าใจบ่อืมจังถือภาพไปเที่ยวต่างประเทศได้ลูกหลานพอมันหลายผู้หลายคนต้องออกซอยกันแล้วลูกแล้วคนรักเก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบอืมพ่อถามว่ามือแรกรูดเป่าอะไรวะเป่าป่ะแม่มือเขาว่าให้มือเป่า
ครับ
อืม
อืม
มันมีเป่า
เขาให้มือเก่าอืมเป่าไม่ให้มือเขาให้มือเก่า
อืม
พ่อเก่าคือพ่อมา
ปู่คะแตงโมสิไปอยู่
เอาไปลูกอ๋อจังคือยังไงไหนว่าเก่าหรือบ่แล้วบ่เด็กครึ่งครึ่งบ่
ครับผม
จ้าปู่
อีว่างแต่โม่ก็คือคืนเครื่องผู้ใดคือคืนเครื่องต้องจ่ายมากเก้าสิบก่อนจ่ายเก้าสิบแล้วพ่อจะให้ไปด้วย
เอาปูยิ้มกันจะไปกัน
เอามายิ้มเอามา
เอาเอาใส่เราเด้อ
เอามาใส่ยิ้มเอามาใส่
ยิ้มใส่ ครับผม
โอเคร้องได้แล้วมาเสียเองเอามา
ครับผม
ครับปู่
หาปึ๊กติเด้อ
<laughs>
ว่าแม่ว่าพ่อออกกูว่าหายว่าได้
ครับ
ต้องว่างสักก่อน
ครับ
ค่ะ
ตั้งคือแล้วไหม
<laughs>
ยื่นหมูยื่นแมวตัว
เยี่ยมเยี่ยม
ต้องกินข้าวก่อนเปลือกพอแม่บอก
เอา
ครับ
มันเป็นจังค่ะเอาไว้ทับไว้เก่าถือ
จ้า
อืม
ครับผม
บาทนี่คาหนักหมกหนักมันพ่อเราละ
จ้า
ได้เราละบาท
จ้า
ถ้าขึ้นเครื่องเราละบาท
อืม
ขึ้นเครื่องบาทขึ้นเบอร์ไหนหูจักบอก
เบอร์ไหนปู
ขึ้นเครื่องขึ้นเบอร์ไหนดิมันออกสองทุ่มครึ่งว่ะ
ครับ
ป้าดผมท่านทุกท่านรู้เตรียมตัวอาบน้ำอาบน้ำผู้ใดบ่อาบน้ำบ่คืนแล้วเตรียมตัวไปอาบน้ำมาบักเสียเออแป้งหน่อยฟันน่ะแล้วมาบอกไก่พ่อหมือป่าช่วงไหนบ่แปลงฟันว่าให้คืนรถน้ำจำไว้เอาจังคือสองทุ่มครึ่งเนาะ
ครับผม
จ้า
เขาขึ้นเครื่องเครื่องว่ามันเครื่องคู่โบตานะขึ้นเครื่องบินแต่ว่าเครื่องบินจะไม่หมายเลยเอาให้มันได้เอาให้มันได้ขึ้นเครื่องเขาจอดอยู่ห่างมีเก่าเก๋มีเก่าเก๋มีเก่าเก๋อืมจอดอยู่ห่างหมายเลยเก่าเก๋เข้าใจเนาะ
ครับผม
พอมีสองตัวติมีสองตัวพอมีสามตัวติบ่พอเห็นจะเก่าเก๋อืมออกค่าน้ำมันคนละเก่าทิพเข้าใจไหมลูกนะ
เข้าใจครับ
อืมแสดงว่าอืมพ่อเก่าอยู่ข้างหลัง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 
เก้าอยู่ทางหลังแม่นบ่ปู่
อืม อืม เอาเก้าไว้ด้านหลัง พอขันมาออกด้านหน้าซอยบ่ได้ มามือเคยมา ตัวใครตัวมันเนาะ น้ำมันก็เติมให้เลยว่ะ
คนละครึ่งนะจ๊ะปู่
โอเคได้เลย ฉันยาใจแล้วนะ
จ้า
เต็มที่หมดแค่เออสตาร์ท
อืม
ครับ
สตาร์ทเครื่อง
สตาร์ทละปู่
สตาร์ทไปเลย ก่อนที่มันจะออกตัวไม่ได้ เริ่มสตาร์ทตั้งแต่นี้เป็นต้นไปแล้วลูกเด้อ พอ ถือว่า ลูกหลานช่วงนี้เริ่มพัฒนาแล้วได้ว่าค่ะ
<laughs> เริ่มพัฒนาแล้วจ้ะปู่
พัฒนาสมองมันบอกบอกเยอะ
จ้า
จังน้อยพัฒนาดีๆเพราะว่าจะมีหัวหน้าห้องนะ เอาคุณครูสมพรอีกบ่พอเอาด็อกเตอร์สมพรมาโอ้ยด็อกเตอร์สมพรสอบตก สอบตกเอาไว้หันก่อนอีนั่นสมพรจะเป่าเป็นด็อกเตอร์ ยุบทักก่อน ดูทักก่อนนะ จะบอกให้
ปู่ เอฟ ซี มันไปนำจ้ะปู่
เอฟซีไปนั่งบ่
จ้าจ้า
เออเอาหมันหมันแห้งๆแล้วคนละเก่าคือเก่าคือเอาเครื่องก็ไม่คือคืนเห็นบ้าเห็นบ้า มาขังมันเลยค่ะอีพอว่ะ อ้าวก็ต้องยืมหมูยืมแมว พอขันบอกขอขึ้นนะเด้อฉันบ่ได้ มันเข่าถุงงามแบบว่าออกง่ายรู้นะ เข่าถุงงามพอเราออกง่ายง่ายอืม บ่คือออกจากถุงลูกหลานเลยอืม เขาแล้วเขาเลยเรื่องของพอ ของลูกหลานบ่ท่านเข่าออกมาแล้ว ออกมาเก่าคือแบบ
จ้า
อืม มันเป็นจังสันพ่อแบบต่อขึ้นต่อห้องพ่อแบบมืออาหารการกินเนาะลูกเนาะ
ครับผม
จ้า
เออเครื่องบินคืนเราจอดว่าไรเลย ไปถึงที่หมายเราเด้อยืม
ครับ
เตรียมตัวเด้อคือเอาอึ้งหลังไปนั่งก็เตรียมตัวเด้อลูกเด้อ
ครับผม
อืมเพราะว่า เขาขึ้นขาเดียวไหม
ขึ้นขาเดียว
ขึ้นค่า
ขึ้น
ที่ปู่
เดียว
ขาเดียวอืม ไปแล้วอืมบ่ได้จอดจอดที่หมายมองเดียวจบข่าว
จบข่าวเลยบ่ปู่
อืม มือแค่นั้นอืม พออืม เอาก็คือขามาคือร่วมพลังน่ะมันเป่าบ่ว่าค่ะอืม บ่เป่าคือกัน
บ่เป่าคือกัน
ขามาคือร่วมพลังอืม กับบ่เป่า แต่กับไม่เก่าคือเก่า อืมเนาะ
ครับผม
เข้าใจเนาะหรือเนาะอืม
เข้าใจครับ
เพราะฉะนั้นลูกหลานจงสามัคคีกันเถอะ แล้วจะได้บังเกิดเงินทอง
โอ้สาธุ
ทรัพย์สิน เนาะอืม
ครับ
ครับ
มันเป็นจังค่ะอืม มือนี่เราแต่อาหารแรง ก็ไปต่างประเทศอืมเนาะ
ครับ
แต่ว่าอึ้งร่างว่าว่าพอมือไหน คือไปถวายกรมผ่าป้าว่าจังอืม วันนี้ยี่สิบเจ็ดใช่ไหม
จ้าปู่
ครับผม
พรุ่งนี้ยี่สิบแปดไม่ไปยี่สิบเก้าไม่ไป เอาสามสิบดีกว่าเนาะ
สามสิบนะปู่
เอาไปวันที่สามสิบมาลูกเด้อ
ครับผม
เอาก็คือเฮ้ยพาป้าไปวันที่สามสิบนะอืมเดี๋ยวพ่อจะมีของดีให้ด้วย วันที่สามสิบแห่ตรงเงินไป เอาการะพึกไปวานพออืม
ครับผม
อืมพอเตะน้ำบ่พอบ่แน่อืม เดี๋ยวดูก่อนเนาะ
ครับ
พ่อเอาท้าวเวสสุวรรณไปนะไปเอาท้าวเวสสุวรรณไปนะวันที่สามสิบพ่อจะเอาท้าวเวสสุวรรณไปด้วยเก้าสิบพระองค์
เก้าสิบพระองค์
เก้าสิบพระองค์อืมท้าวเวสสุวรรณเก้าสิบพระองค์เตรียมตัวนะอีนางนั่งเนาะอืม
ครับผม
เก้าสิบพระองค์หงจักบ้าบูชาองค์ละจักบาทเก้าสิบบาทเก้าสิบบาทแค่นั้น
เก้าสิบบาทครับผม
แค่นั้นนะ มีเก้าสิบพระองค์โอเคไหม
โอเคครับ
มีแค่นั้นนะลูกนะ
ครับ
เออให้ไปวันที่สามสิบอืม
อืม
เอาองค์เพิ่มไปเก้าสิบอืมเพิ่มบารมีนะลูกนะจังคือได้คือได้สั่งให้มันเลยเข้าใจนะลูกนะ
จ้าปู่
เอออ้าไม่แค่นี้ละ อ้า พ่อถืออวยพ่อใหายแล้วลูกเด้อให้ลูกร้านมือโฉกมือราบมือโฉกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมา ขอให้อีนางบายถือเออจงมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเก็บอย่าป่วยอืมเฝ้าแรงกุกุมาหาพ่ออืม ฝากไปแล้วหนูจักว่าฝากไปเก้าเก๋เก้าเก
เก้าเจ็ด
๋ ฝากไปน้ำอีนางคุ้มผาเก้าเก๋ แต่ว่ามือวันที่สามสิบ เอาท้าวเวสสุวรรณใส่ถุงไปถุงรุ่นเก้าสิบเข้าใจบ่
ครับผม
อืม อ่ะแค่นั้นแล้วลูกเด้อ อ่ะเจริญเจริญลูกเจริ
<laughs> สาธุ
ญ
สาธุสาธุสา
สาธุปู่